คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ สิบเจ็ด มกราคมงวดที่จะถึงครับ ลงคลิปใหม่สักคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ สูตรใหม่ครับ ปักหลักสิบบน สถิติหกงวด อ่ะครบแล้วครบแล้ววันนี้ครับวันนี้วันที่สิบสองนะสิบสองมกราครบแล้วชุดเลขบนปักหลักครบแล้ว นะชุดเลขล่างเดี๋ยวปักหลักนี่จะเสร็จพรุ่งนี้นะติดตามชมได้ครับ DTV Channel นะ สิบบนครับสูตรนี้มาฝากกันเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรเก่าเล่าใหม่มีหนึ่งสูตรก็คือร้อยบนที่เข้ามานะครับ ส่วนตัวอื่นที่เข้ามางวดที่ผ่านมาจะเป็นบินกระทบชนร้อยสูตรนี่เราเข้าสามตัวบนสองตัวล่างนะอันนี้เวลาติดตามเข้าไปดูจะได้ทราบว่าอันไหนเข้ามาอันไหนสูตรใหม่สูตรเก่า สูตรใหม่ครับสูตรนี้สิบบนนะเป็นสูตรใหม่ใช้หลักแสนบวกหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกศูนย์เจ็ดสองคงที่ หลักแสนร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งบวกศูนย์เจ็ดสองนะครับอาจารย์ขออนุญาต ขีดไว้นะครับจะได้นำมาบวกที่ถูกหลัก อันนี้คือหลักแสน หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือหลักนี้ตัวนี้โอเคนะครับสองหลักนี้บวกกัน เสร็จแล้วเอาผลรวมไปบวกศูนย์เจ็ดสองคงที่ครับเรามาถอยหลังคำนวณกันหกงวด เริ่มจากหนึ่งตุลาคมเฟ้นหาสิบหกตุลาคม หลักแสนเลขแปดร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด ผลรวมคือสิบห้าไปบวกศูนย์ได้สิบห้าตัวเดิมครับว่าเลขห้า ห้าเดินหน้าเจ็ดเป็นสิบสองและเลขสอง สองบวกสองเป็นสี่ ห้า สอง สี่ สิบบน ออกอะไรครับศูนย์ ห้า หนึ่ง สิบหกตุลาคมศูนย์ ห้า หนึ่งเลขห้าเข้าไหมครับเข้าสิบบนถูกต้อง ต่อไปครับหลักแสนเลขสอง ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่งรวมเป็นสามเดินหน้าศูนย์ก็ได้สาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สามศูนย์สองออกสี่ศูนย์สี่ ศูนย์เข้าสิบบนหนึ่งพฤศจิกายน ต่อมาสิบหกพฤศจิกายนมาดูนะครับออกหกหกหนึ่งเลขหกจะตรงกันไหม หลักแสนเลขห้า ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่งรวมเป็นหก เลขหกตัวแรกเลยครับถูกต้องหกบวกเจ็ดสิบสามได้เลขสาม สามบวกสองเป็นห้า หก สาม ห้าออกหก หก หนึ่ง หกเข้าสิบบน สามงวดครับถูกต้อง ต่อไปเร็วขึ้นเลยครับ เก้าบวกสามเป็นสิบสองเอาเลขสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง สอง เก้า หนึ่งครับหนึ่งธันวาคมเก้า เก้า สี่ เก้าเข้าสิบบน วันที่ห้าครับหนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบใช้เลขศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ออกสาม ศูนย์ สาม ศูนย์เข้าสิบบน ผ่านไปครับงวดนี้ครับ สองบวกสามเป็นห้านะครับได้เลขห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองได้เลขสอง สองบวกสองเป็นสี่ ห้า สอง สี่ครับสามสิบธันวาออกหก สอง แปด สองเข้าสิบบน ผ่านพ้นไปครับงวดนี้งวดที่ผ่านมาล่าสุดผ่านไปแล้วนะครับเลขสองก็หกสองแปด ครบหกงวดนี่ครับห้าเข้าสิบบนนะครับศูนย์ห้าหนึ่ง เราเป็นหาสิบบนครับนี่ศูนย์เข้าสี่ศูนย์สี่ หกเข้าหกหกหนึ่ง เก้าเข้าเก้าเก้าหนึ่ง ศูนย์เข้าสามศูนย์สามแล้วงวดที่ผ่านมาล่าสุดสองเข้าหกสองแปด งวดที่จะถึงครับสิบเจ็ดมกราคมนะครับ ปักหลักสิบบนนะครับหลักแสนเลขแปด ร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเลขสามผลรวมคือสิบเอ็ด เดินหน้าศูนย์ก็เป็นสิบเอ็ดใช้เลขหนึ่งครับ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบใช้เลขศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์รอผลครับสิบบนวันนี้ครับได้ตัวเลขแล้วครับ ผลจากการคำนวณนะครับได้เลขหนึ่งเลขแปดเลขศูนย์ถูกใจไหมครับ เรียบร้อยครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย